สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับคุณครูอุ้ยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนกันหน่วยพฤษศาตร์น่ารู้ เด็กๆพูดพร้อมๆกันค่ะ
พฤษศาสตร์น่ารู้
เก่งมากค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการอนุรักษ์และการดูแลต้นไม้ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมคุณครูอุ้ยมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อว่าเพลงต้นไม้ เดี๋ยวคุณครูอุ้ยจะร้องให้เด็กๆฟังก่อน2รอบ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ คุณค่ามากมาย เด็กๆรู้ไหม ฟอกอากาศให้เราหายใจ ฟอกอากาศให้เราหายใจ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ อาศัยร่วมกัน ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ คุณค่ามากมาย เด็กๆรู้ไหม ฟอกอากาศให้เราหายใจ ฟอกอากาศให้เราหายใจ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อาศัยร่วมกัน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ
สนุกค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเด็กๆจะร้องตามคุณครูทีละวรรคนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
คุณค่ามากมายเด็กๆรู้ไหม
คุณค่ามากมายเด็กๆรู้ไหม
ฟอกอากาศให้เราหายใจ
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 สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อาศัยร่วมกัน
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อาศัยร่วมกัน
เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาร้องไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบพร้อมทำท่าทางตามจินตนาการได้เลยนะคะ
ค่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
คุณค่ามากมายเด็กๆรู้ไหม ฟอกอากาศให้เราหายใจ ฟอกอากาศให้เราหายใจ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อาศัยร่วมกัน
ยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าเพลงที่เด็กๆร้องไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ต้นไม้
เพลงต้นไม้ เด็กๆสังเกตสิคะว่าในเนื้อเพลงมีสัตว์ใดบ้าง
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
สัตว์เล็กมีอะไรบ้างคะ
กา
กระต่าย
นก
นก แล้วก็เป็ดนะคะ
เป็ด
ส่วนสัตว์ใหญ่ มีอะไรบ้างคะ
ช้าง
ยีราฟ
ยีราฟ
สิงโต เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์และการดูแลต้นไม้ เด็กๆทราบไหมคะว่าการอนุรักษ์คืออะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
การอนุรักษ์คือการไม่ตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ แล้ววิธีการดูแลรักษาต้นไม้ของเรา เด็กๆทราบไหมคะว่ามีวิธีใดบ้าง
รดน้
รดน้ำ
พรวนดิน
พรวนดิน
ำใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอุ้ยมีบัตรภาพบัตรคำมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ บัตรภาพแรกเด็กๆช่วยครูสังเกตด้วยนะ บัตรภาพที่หนึ่ง
รด
รดน้ำ
รดน้ำ
ด้วยบัว
บัวรดน้
รดน้ำ บัตรภาพที่สอง บัตรภาพที่สอง
รดน้ำ
ด้วยสายยาง สายยาง
มีบัวรดน้ำมีสายยางนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเราควรรดน้ำช่วงเวลาไหน
ตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนเย็น
ตอนเย็น แล้วช่วงกลางวันได้ไหมคะ
ไม่ได้
เก่งมากนะคะต่อไป ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ
พรวนดิน
ภาพพรวนดินใช่ไหมคะทำไมเราถึงต้องพรวนดินรู้ไหมคะเด็กๆ
ไม่รู้
เพื่อให้ได้รับสารอาหาร
เพื่อให้ได้รับสารอาหารนะคะ เราพรวนดินเพื่อที่จะทำให้หน้าดินของเราร่วนซุย เมื่อเราลดน้ำลงไปจะทำให้ดินนะคะ ดูดซึมไปถึงรากของเราได้ดีด้วยนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูศัตรูพืช ชนิดที่หนึ่ง ช่วยคุณครูสังเกตนะคะ
ตั๊กแตน
คืออะไรคะ
ตั๊กแตน
กินข้าวโพด
ตั๊กแตนมันทำอะไรอยู่คะ
กินข้าวโพด
ข้าวโพด มาดูศัตรูชนิดที่สอง คืออะไรเอ่ย
หนอน
หนอน ต่อไป สุดท้ายแล้วนะคะเด็ก
แป้
เพี้ย
ๆเพี้ย
แป้ง
แป้งมันคือเพี้ย
เพี้ย
เพี้ยมีลักษณะสีขาวๆชอบ
เหมือนแป้งเลย
เกาะอยู่ตามใบหรือตามลำต้นของต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปอีกหนึ่งรอบนะคะ บัตรภาพบัตรคำของคุณครูมีกี่ชิ้นเด็กๆช่วยกันนับนะคะ
1 2 3 4 5 6
บัตรภาพบัตรคำของคุณครูมีทั้งหมด
6
ชิ้นเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคุณครูขอเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาปลูกต้นไม้
ว้าว
ปลูกต้นอะไรอะครูอุ้ย
ปลูกต้นอะไรอะต้นมะม่วงเหรอคะ
เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะ
ครูอุ้ยมองไม่เห็น
ครูอุ้ยมันบังอะ
ครูอุ้ยเอาอันนี้ออกก่อน
มันบังอ่ะครูอุ้ย
หนึ่งสองสาม โอ
คุณครู
้
ต้นมะละกอ
เพื่อน
ต้นอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะมาปลูกต้น
มะละกอ
มะละกอ
มะละกอ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการปลูกให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะ
จ้า
ขั้นตอนที่1เราต้องปูกระดาษหนังสือพิมพ์
ทำไม
ปูหนังสือพิมพ์
ปูหนังสือพิมพ์ปูเหมือนของคุณครูยุ้ยเลย
ปูหนังสือพิมพ์ ขั้นที่2นะคะ เราหยิบกระถางมาวางไว้ตรงกลางเลยนะคะ ต่อไป
อะไรอ่ะ
ตักดิ
ใส่อะไรอ่ะ
นนะคะเด็กๆดูก่อนนะคะ
โอ
อันนี้คือดิน
อุ้ยดิน้เป็นสีดำ
โอ้
ใช่แล้วค่ะ
ยสีด
ดินนะคะ ตักดินใส่กระถาง1ช้อน
สีดำ
สอง
ำสอง
2 ช้อน
สองช้อน
ช้อน
2ช้อนต่อไปเราจะ
ต้นมะละกอ
ต้นมะละกอนะคะขั้นตอนนี้
คุณครูแกะให้แล้วเหรอคะ
เด็กๆใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระวังนะคะ
ดินร่วง
ดินร่วงแล้ว
เมื่อเราได้ต้นมะละกอแล้วนำมาใส่กระถางเลยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไป ตักดิน ใส่กระถางให้ พอดีเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้ดินอันนี้จังเลย
มันหกอ่ะอุ้ย
มันหกไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรามีกระดาษหนังสือพิมพ์รองอยู่ค่ะ
โอ้
อืมน่าเสียดายนะคะคุณครู
ไม่ต้องเสียดายนะคะ ดินเรามีเยอะค่ะ เมื่อเรา
เต็มแล้ว
ต่อไปนะคะ เราใช้นิ้วมือของเรากดลงไปนิดนึง
อ๋อ
โอ้สวยแล้ว
มือเปื้อนอ่ะ
ครูอุ้ย ปลูกเสร็จแล้วเอากลับบ้านเหรอคะ หรือเอาไว้หน้าห้องเหรอคะ
เด็กแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เด็กๆอยากจะเอากลับบ้านก็คุณครูให้เอากลับได้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วต้นมะละกอของคุณครู เดี๋ยวเราจะรดน้ำกันทีหลังนะคะ
ค่ะ
เย
อุ้ยอ้ยากทำแล้วว่า
อยากทำแล้ว
ถ้าเด็กๆอยากปลูกแล้ว นั่งหลังตรง เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณครูจะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆเป็น2กลุ่ม โดยที่ให้เด็กๆนับ1ถึง2ไปเรื่อยๆ เริ่มจากน้องมะปรางเลยค่ะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
คนไหนนับ1อยู่ฝั่งนี้ นับ2ฝั่งนี้ค่ะ
เฮ้ยนี่อยู่กับเนทอะดีใจจังเลยอ่ะ
ส่งตัวแทนมา1คนรับอุปกรณ์
เนทไปเอามาเลย
เอาไปเลยค่ะ
เหมือนของครูไหม
คุณครูไม่มีหนังสือพิมพ์ให้
คุณครูคะกลุ่มนี้ไม่มีหนังสือพิมพ์ค่ะ
หนังสือพิมพ์ยังไม่มี
ขั้นตอนต่อไป เด็กๆจะเริ่มลงมือได้เลยนะคะ
ปูหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ปูหนังสือพิมพ์
ก่อน
เด็กหญิงปู
เด็กๆใช้อุปกรณ์นะคะ ส้อมพรวนดินหรือที่ตักดินอย่างระมัดระวังนะคะ
เย่เย่เย่คุณครูระวัง น่ารักจังเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ตุ่มตำส้มตำกันเนาะ น่ารักจังเลยค่ะ
เก่งจังเลยค่ะน้องลุง
หนูเคยปลูกค่ะที่บ้าน
เคยปลูกนะคะ อันนั้นเลยใส่บ้าง
ใส่แล้ว
น้องรุ่ง
คุณครูแล้วมันจะโตเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องรดน้ำทุกเช้าทุกเย็นเดี๋ยวมะละกอของเราจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วออกผลนะคะ
แล้วเราเอาเก็บผลไปทำส้มตำได้ไหมคะครูอุ้ย
ใช่ค่ะ
ครูบอกว่าไม่ต้องเสียดายเรามีอีกเยอะ
ใส่เยอะๆเลยเนี่ย ใส่อีกใส่อีก
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะครูอุ้ย
กลุ่มไหนเสร็จแล้ว
กลุ่มนี้ค่ะ
ส่งตัวแทน
ไป
ออกมาหนึ่งคนนะคะ ออกมารดน้ำต้นมะละกอ
น้องบอกว่าไม่เป็นไรน้องยุ
นี่เร็วๆเราจะได้ไปรดน้ำในกลุ่มนู้นน่ะ
อุ๊ย ก็ขอโทษ
เย้
เอ
เราไปรดน้ำ
รดให้ทั่วๆเลยนะคะ
ลดแล้วครูอุ้ย
น้องยุ้ยออกไปรดน้ำต้นไม้
ใครรดแล้ว ส่งตัวแทนเก็บอุปกรณ์ด้วยนะคะ
หนุ่ยไม่ได้หรอกนะ
เก็บอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์มาส่งคุณครู น้องยุ้ยรดเลยค่ะ
ดินร่วงค่ะ
คุณครูมันเปื้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวค่อยเก็บไงเม็ด
ค่ะ
แล้วเผื่อต้นนี้ด้วย
คุณครูหนูขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ ส่งตัวแทนออกมาเก็บอุปกรณ์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มไหน เสร็จแล้วต่อแถวมาล้างมือ แล้วกลับไปนั่งที่สัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ
ไม่มีผ้าเช็ดมือหรอคะ
น้องลุงจะชนเรา
ล้างมือก่อนนะคะ
ล้างมือกันเถอะล้างมือกัน
ล้างมือเสร็จแล้วเช็ดมือแล้วกลับไปนั่งที่สัญลักษณ์ของตัวเอง
คุณครูอุ้ยมาล้างมือเลยค่ะ
ล้างแล้วค่ะ
คุณครูอุ้ยล้างมือแล้วเหรอไปเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่งตามสัญลักษณ์ของตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามานับต้นมะละกอของเรานะคะ ว่าวันนี้เราปลูกทั้งหมดกี่ต้น
หนึ่ง สอง สาม
วันนี้เราปลูกมะละกอกันทั้งหมด
3 ต้น
นะคะ เด็กๆ คะในวันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะ
รดน้ำ
รดน้ำต้นไม้
การรดน้ำต้นไม้
การปลูกต้นไม้
การปลูกต้นไม้ การพรวนดินใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะทำท่าทางประกอบด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะ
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 ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้คุณค่ามากมายเด็กๆรู้ไหม
ฟอกอากาศให้เราหายใจ ฟอกอากาศให้เราหายใจ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ อาศัยร่วมกัน เย้
ยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ ในวันนี้เด็กๆตั้งใจทำกิจกรรมกับคุณครูมากๆเลย คุณครูจะให้เด็กๆ3เยี่ยม เดี๋ยวเรามากล่าวคำชมเชยไปพร้อมๆกันเลยนะคะอาชูมือขึ้นมาเลยค่ะ1เยี่ยม
2เยี่ยม3เยี่ยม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 
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคุณครูจะหาเวลาหากิจกรรมดีๆ มาฝากเด็กๆอีกนะคะ และในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย